สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเผยแผ่นดินไหวภาคเหนือไม่กระทบรอยเลื่อนคลองมะรุยจังหวัดพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพังงานายชัยวัฒน์เทพีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดโครงการปรับปรุงหรือทบทวนแผนการปฏิบัติงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีคณะผู้บริหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนอำเภอเข้าร่วมนายสเกียรติอินทรคำหัวหน้าสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงากล่าวว่าสืบเนื่องจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติให้จังหวัดดูแลการจัดทำแผนปฏิบัติการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดหรือคาดว่าจะเกิดภัยต่างๆบุคลากรสามารถที่จะปฏิบัติได้ตามแผนที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้จังหวัดขับเคลื่อนแผนการปฏิบัติการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้แผนของจังหวัดตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช 2550 โดยการเชิญผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมทบทวนแผนให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงนามประกาศใช้โดยให้ผนวกแผนงานโครงการด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแผนพัฒนา 3 ปีคาดว่าจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดได้มีแผนสอดคล้องกับแผนของจังหวัดทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป นายสมเกียรติอินทรคำเปิดเผยต่อว่าสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่ภาคเหนือนั้นทางจังหวัดพังงาขอยืนยันว่าไม่มีผลกระทบกับรอยเลื่อนคลองมะรุยเนื่องจากพื้นที่อยู่ห่างกันมากและรอยเลื่อนคลองมะรุยนั้นเป็นรอยเลื่อนที่มีขนาดเล็กเคยมีความเคลื่อนไหวเมื่อปี 2555 วัดสั่นสะเทือนได้ 2.5 ริกเตอร์มีความเสียหายเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยส่วนการคาดการณ์ว่าจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิของดร.สมิทธรรมสโรจน์นั้นไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่จังหวัดพังงาก็ได้เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาร่วมกับทุกภาคส่วนและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติและขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุและขอให้เชื่อในข้อมูลที่ออกไปจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเท่านั้น
ครับใน กรณีแผ่นดินไหวที่เป็นประเด็นอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ บ้านเราเองจังหวัดพังงาก็ มีรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยนะครับผ่านพื้นที่ อำเภอตะกุด นะครับผ่านคลองมะรุ่ย รอยเลื่อนคลองมะรุ่ยขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า เริ่มนะครับเป็นรอยเลื่อนขนาดเล็ก นะครับแต่ว่าเมื่อปี 55 เคยมีปฏิกิริยาครั้งหนึ่งก็มี ที่อำเภอตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตก็ มีแรงสั่นสะเทือนประมาณ 2.5 ตามมาตราริกเตอร์นะครับก็ตำบลศรีสุนทรก็บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับ ความเสียหายบ้างประมาณสัก 20-30 ครัวเรือนนะครับ รอยเลื่อนคลองมะรุ่ยเรียนว่าไม่น่าห่วงใยนะครับเป็นรอยเลื่อนขนาดเล็กและก็ไกลจากทางภาคเหนือมากนะครับก็เป็นรอยเลื่อน ขนาดเล็กเรียนว่าขนาดเล็กและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องเป็นกังวลมาก จังหวัดเองได้มีโครงการที่จะลงไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐานซึ่งเป็นหลักสูตรสากลนะครับที่ทางกลุ่มประเทศเอเชียอาเซียนเขาใช้กันอยู่นะครับเราจะลงไปทำให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่จะดูแลตัวเองได้และก็ดูแลคนข้างเคียงคนในครอบครัวได้ด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับในกรณีแผ่นดินไหวที่ทางดร.
สมิธนะครับได้ พูดหรือว่าได้เสนอผ่านสื่อต่างๆเกี่ยวกับวัดแผ่นดินไหวใน จังหวัดอันดามันของเราใน แผ่นดินไหวที่มีแนวโน้มจะเกิดสึนามิ ในฝั่งอันดามันของเรานะครับก็เรียนว่า จังหวัดเองได้เตรียมแผนเกี่ยวกับแผ่นดินไหวและสึนามิไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทางจังหวัดทางอำเภอทางท้องถิ่นได้เตรียมแผนเหล่านี้ไว้แล้วนะครับ